สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เอกนะเฮียก็จะมารีวิวนะรถเก่าญี่ปุ่นนะ N เอ็น พี อาร์ นะร้อยห้าสิบนะเป็นตาเพชร นะ ช่วงช่วงยาวห้าเมตรนะ แคสซีใหญ่อันนี้แคสซีใหญ่เครื่องของมันเร็ว นะ สวยๆ ตามสภาพนี้เลยนะเฮียได้มาก็เก่าญี่ปุ่นทั้งคันนะ หก น็อตล้อหกตัวนะ เดี๋ยวยกเครื่องดูดูชมไปชมเครื่องดูเอายกเครื่องดูสภาพเครื่องเครื่องเดินนิ่มนะ เกียร์ smooth นะเครื่องเดินนิ่ม หัวไม่มีผุนะหัวสวย พวงมาลัย power นะ เครื่องนิ่มแคสซีสวยอ่ะเอาหัวลง นะ เอาหัวลงหัวลง เดี๋ยวพาชมภายในนะ รถสภาพดีนะ พร้อมใบอินวอยเรียบร้อยนะฮะเฮียมีใบอินวอยให้เรียบร้อยเลยนะสภาพภายในสวยเลยนะ ตัวนี้กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะซ้ายขวานะ ตามนี้เลยสภาพตามนี้เลยทุกอย่างครบสมบูรณ์ทุกอย่าง นะ วัดลงวัดรอบขึ้น นะเครื่องดีนะ พร้อมใบอินวอยฮะคันนี้เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะโทรมาเฮียขายราคาพิเศษเฮียเอา สองแสน บาทถ้วนนะพร้อมใบอินวอย เพื่อนๆสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า นะฮะ คันนี้ก็ในราคา สองแสน บาทพร้อมใบอินวอยนะช่วงยาวห้าเมตรเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นช่วง อ่าสั้นต่อดัมก็ได้นะโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า นะฮะ สวยๆหนึ่งคัน วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ